วันนี้ วันที่ ยี่สิบแล้ว ก็อีกสิบวันก็หมดเดือน มิถุนายน วันคืนก็ล่วงไปเปลี่ยนไป เมื่อเช้าเมื่อสักครู่ ท่านพระอาจารย์สมโชค ก็ปรารภ เรื่องเกี่ยวกับวัด เกี่ยวกับการสร้างวัด ญาติโยมมาก็คงจะเห็นว่ากำแพงตอนนี้ก็ทุบรื้อบางส่วน ที่จะปรับเป็นสวน อยู่ข้างๆศาลา นั้นมา มาไม่มาวันหนึ่งบางทีก็อ้าวมาอีกทีเอาเปลี่ยนไปตั้งแต่เมื่อไหร่ มีการเปลี่ยนแปลง จริงๆแล้วก็การเปลี่ยนแปลงก็เป็นไปทุกขณะทุกขณะ เมื่อ วันพระที่ผ่านมาก็มีโอกาสได้ พบปะกับญาติโยมที่มาถือศีลปฏิบัติธรรม หลังจากที่ แสดงธรรมเสร็จก็มีโยมมาขอปรึกษา เพราะรู้สึกว่า ปฏิบัติมาเนี่ย เหมือนไม่ได้อะไร บอกผมปฏิบัติมาเหมือนเหมือนไม่ได้อะไรเลยไม่เห็น เห็นอะไรกับเขา อาตมาก็บอกว่าเออ อาตมาก็เคยรู้สึกอย่างนี้ ก็เป็นคำคำถามเดียวตั้งแต่อยู่วัดศรีมาที่เคยไปกราบเรียนหลวงพ่อตั้งแต่เมื่อพรรษาสักประมาณพรรษาเจ็ด <coughs> ของตัวเอง ก็กราบเรียนท่านว่าเหมือนกับอยู่มาแล้วมันเหมือนกับเหมือนเดิม เหมือนไม่มีอะไรพัฒนาเลยปฏิบัติก็เหมือนเดิม หลวงพ่อท่านก็ยืนยันว่ามันไม่เหมือนแต่เราไม่รู้ แต่ท่านก็ยกตัวอย่างเรื่องการรับประทานอาหาร อย่างเงี้ย เรากินไปเนี่ย มันไม่ใช่มันไม่มีผลแล้วมันก็เป็น วิตามินโปรตีนอะไรต่างๆก็ทำให้ร่างกายเราเจริญเติบโต ทีนี้อย่าง เวลาที่เรามาฝึกหัดปฏิบัติในทำสมาธิ ที่เราบอกว่าเรานั่งสมาธิเราไม่ไม่ได้สมาธิ จริงๆนะมันได้ แต่ที่ว่าเราบอกว่าได้ อันนั้นนะคือได้ฌาน ได้สมาธิที่เราพูดกันเนี่ยคือได้ฌาน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมาธิเนี่ยมันเป็นก่อนนั้น อย่างที่หลวงพ่อท่านบอกว่าเพียงแค่เรานึกพุทโธคำเดียวเท่านั้น นะบุญก็เกิดขึ้นแล้ว เพียงพุทโธคำแรกนั้นใจเป็นสมาธิแล้ว ถ้าไม่มีสติ เราจะนึกพุทโธได้อย่างไรถ้าใจไม่มั่น เราจะนึกพุทโธต่อไปได้อย่างไรเพราะฉะนั้น มันเป็นมาแล้วทีละขณะทีละขณะ อาตมาก็เลย มีโยมคนหนึ่งเขาใส่แมสก็เลยให้เขาเปิดแมส แล้วก็ถามโยมโยมเห็นหนวดเขาไหม เห็นหนวดเห็นก็เลยให้เขาปิดแมส แล้วก็ให้เปิดแมสอีกที เหมือนเหมือนกันไหม เหมือนว่างั้น จริงๆไม่เหมือน ถ้าเหมือนแล้วทำไมต้องโกนหนวด ก็เพราะหนวดมันยาว เอาแล้วมันยาวตอนไหน มันไปยาววันที่จะโกนเหรอ ไปยาววันที่จะปลงออกไม่ใช่ มันก็ยาวของมันทุกขณะ เนี่ย แต่ ด้วยความต่อเนื่อง ด้วยความสืบต่อ ด้วยการที่เรามีสายตาที่ไม่ละเอียดพอ มันไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเราให้เวลา กับเรื่องนั้นๆ แล้วสังเกตจริงๆ มันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ ทุกๆ ทุกๆอย่างมันก็เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปดีก็มี เปลี่ยนไปไม่ดีก็มี ทีนี้เราก็ต้องรู้จากศึกษาเรื่องเหตุปัจจัย แห่งความเสื่อมและความเจริญ เมื่อเราศึกษาเราก็ต้อง พยายามในการสร้างเหตุปัจจัยแห่งความสุขความเจริญในการป้องกันในการละ เหตุปัจจัยที่จะไปเกิดความเสื่อม อย่างวัดศรีเนี่ยตั้งอยู่อยู่ที่อำเภอ บางพลีตำบลบางฉลง อยู่ในซอยวัดศรีวารีน้อย ถ้ามาจาก ทางมอหัวเฉียวเข้ามาเนี่ย บางนาตราดก็ประมาณสามกิโล เลี้ยวขวาก็ถึง เมื่อก่อนก่อนหน้านี้ ยังไม่มีซุ้มประตู บางทีขับมามันก็หายาก ซอยซอยมันไม่มีอะไร ป้ายก็เล็ก ทางก็ตรง บางทีก็เลยไปละ จี พี เอส เรียกว่าไฮเทค เทคโนโลยี พัฒนาขึ้นมาเพื่อให้เดินทางได้สะดวกขึ้น สมัยแรกๆ คนยังมาวัดศรีไม่เยอะ พอไปปักหมุดนู่น เข้าไปเลควูด กว่าจะวนกลับมาอีกทีมันก็เสียเวลาไปเยอะ ฉะนั้น แต่ว่าพอมี คนมาใช้อะไรเยอะเข้า เขาก็มีการพัฒนา นี่ระบบมันก็มีความแม่นยำขึ้น บอกทางก็ตรงขึ้น ก็ทำให้คนมาได้ง่ายขึ้น อย่างทุกวันนี้ที่หน้าวัดเราก็มีซุ้มประตู อ่า เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์นะ เป็นเครื่องกำหนด พอมาเห็นซุ้มประตูก็แล้ว ชื่อวัด ชัดเจน ก็ทำให้ เข้ามาได้ง่าย อีกอย่างหนึ่งทาง ทางเข้าเราเนี่ย หลวงพ่อเคยบอกว่าใหญ่ขนาดที่ว่ารถถังเนี่ย เข้า เข้าได้ แล้วก็คงไม่มีรถถัง <laughs> มา มาเข้าวัดเนาะ แต่ว่า คืออำนวยความสะดวกให้คนที่มา ประพฤติปฏิบัติที่วัดศรี ก็ยังแอบคิดว่าต่อไปเนี่ย รถ รถที่เขาเป็นรถโดยสารที่ประจำทางบางทีญาติโยม ญาติโยมมาเนี่ย เดินทางรถโดยสารมาเนี่ยมาลงที่ ที่หน้าวัดแล้วเดินเข้ามาดีกว่าจะถึง ถ้าต่อไปมีคนมาเยอะขึ้นเนี่ย รถที่เขาโดยสารเนี่ย ถ้าเขาแวะเข้ามาแล้วคนเข้าคนออกเป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าญาติโยมมาประพฤติปฏิบัติเนี่ย มันก็จะเป็น ดี ดีต่อทั้งวัด แล้วก็ดีต่อทั้งรถ ดีต่อทั้งโยม อ่า ก็คงจะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอะไรไป เพราะว่ารถ คนที่ขับรถเขาก็ต้องการลูกค้า คนที่เป็นลูกค้าเขาก็อยากให้มาถึงโดยสะดวกสบาย อย่างนี้เป็นต้น ถ้ามันมีความเหมือนกับ การทำธุรกิจนี่ ถ้ามันมีความต้องการซื้อ คนขายก็ขายได้ ถ้าไม่มีความต้องการซื้อ คนขายก็ขายยาก อย่างนี้เป็นต้น นี่จะบอกก็คือว่าหน้าประตูมันก็เป็นเหมือนกับเครื่องกำหนด ถ้าไม่มีอะไรเป็นเครื่องกำหนด ขับไปขับมาผ่านไปผ่านมา โยมบางคนอยู่ที่ บางพลีมาเป็นสิบกว่าปี อยู่มาตั้งแต่ก่อนมีวัดจนมีวัดไป ก็มารู้ เพิ่งมารู้เมื่อปีนี้สองปีที่ผ่านมาเองว่ามีวัดศรีอยู่ตรงนี้ เพราะว่ามันไม่มีเครื่องกำหนด หรือเคยได้ยินว่ามีวัดหลวงพ่อวิริยัง แต่ว่ามันไม่มีจุดที่จะกำหนดว่ามันอยู่ตรงไหน มันก็หาไม่เจอ นี่ในการที่เรา จะ ฝึกหัดปฏิบัติใจ ถ้าเรียกว่าไม่มี ฐานที่ตั้ง ไม่มีจุดกำหนด มันก็ ฝึกปฏิบัติได้ยากลำบาก ท่านก็จึง ให้อุบายวางหลักว่าเราจะไปหาใจเนี่ย ใจมันอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่ต้นเสานี่เหรอ มันอยู่ที่หน้าซุ้มประตูไหม มันอยู่ตรงพื้น มันอยู่บนฟ้าในอากาศ หรือ อยู่ตรงต้นไม้ ไม่ใช่ ใจมันอยู่ในกายของเรา เอาหลับตาดูใจมันอยู่ไหน มืดตึ๊บไม่เห็น เอาแล้วใจมันอยู่ไหน มันก็อยู่ในกาย ความรู้สึกอยู่ที่ไหนใจก็ไปรู้อยู่ที่นั่น ที่รู้นั่นคือใจ กายรู้ไม่ได้ กายทำหน้าที่อย่างหนึ่ง ใจทำหน้าที่อย่างหนึ่ง นั้นพอหลับตาท่านจึงให้ตั้งฐานจิตขึ้นมา ที่ส่วนใดส่วนหนึ่งเป็นการกำหนด เรียกว่าฐานที่ตั้ง เรียกว่าที่ที่เราจะทำงานแหละตรงนี้ หน้าผากหนึ่ง หัวใจหนึ่ง สะดือหนึ่ง ให้ตั้งฐานขึ้นมา พอเรากำหนดความรู้สึก มันก็รู้ขึ้นมาอยู่ตรงนั้น ทีนี้ก็เอาคำบริกรรมนะคือพุทโธนี้มากำกับ พุทโธเนี่ยถ้าพูดถึงมันก็เหมือนกับ ชื่อชื่อวัดนะชื่อวัด วัดศรีรัตนธรรมารามเนี่ยป้ายซุ้มประตูมันก็มีหลายป้าย แต่ว่าป้ายวัดศรีวารีน้อยก็มีป้ายวัดหัวคูก็มี แต่ทีนี้เราจะมาเข้าตรงนี้ เราจะมาเข้าที่วัดศรี เราก็ต้องมาดูป้ายที่ชื่อว่าวัดศรี นี่เราจะทำสมาธิ เราก็ใช้ในคำบริกรรม ซึ่งครูบาอาจารย์ท่านก็แนะนำมาให้บริกรรมพุทโธ แต่จริงๆแล้วจะเป็นคำไหนก็ตามที่เป็นคำกลางๆ ไม่ใช่คำที่เป็นไปในทางลบ ยิ่งเป็นคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อย่างนี้เป็นต้น ก็ทำให้ใจเราเนี่ยมันน้อมสู่สภาวะที่เป็นสภาวะตื่นรู้ เหมือนกับเด็ก เด็กที่ไม่รู้ความ พอเราพูดให้มัมมัมเด็กมันก็ไม่รู้หรอกมัมมัมอ้ำอ้ำลูก คนจีนเขาก็เจี๊ยเจี๊ยเจี๊ยปึงเจี๊ยจิ้วเจี๊ยจุ้ยอะไร มันกินข้าวกินน้ำกินเหล้ามันอะไร ว่ายังไงก็ไม่รู้แต่เด็กก็ไม่รู้ เจี๊ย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  เจี๊ยไปเจี๊ยมาก็เข้าใจแล้วแต่เจี๊ยนี่คือตักเข้าปาก จริงๆก็ไม่รู้ ก็เอ่ยก็ไก่ก็ไข่ในเล้า ของขวดของเราของควายของใครเราก็ไม่รู้อะ เราก็ท่องไปครูให้ท่องเราก็ท่อง นี่มันก็สะสมไว้ สะสมไว้เป็นฐานเด็กไม่คิดหรอกผมจะท่องทำไมท่องไปไม่เห็นอ่านหนังสือออกเลย เด็กคิดอย่างนี้เลิกท่องหนังสือก็จบกัน เด็กก็ท่องไปพอท่องไปกออากากออากา กออีกีกออีกีสระผสมไปผสมไปผสมมา ก็เริ่มอ่านออกเขียนได้ผ่านไปสามปีสี่ปีห้าปีสิบปีสิบห้าปี จบแล้วทีนี้จบ จบม หกแล้วสิบห้าปีเข้าเรียนตั้งแต่อนุบาลสามสามขวบอายุสิบแปด ตอนนั้นอ่านออกเขียนได้หมดแล้ว พอมา วัดศรีผ่านประตูเห็นซุ้ม เพียงแค่เสี้ยววินาทีคำว่าวัดศรีรัตนธรรมารามปรากฏขึ้นมารู้ชัดไม่ต้องวอแหวนลงยาเอ๊ะมันลงยาหรือมันวงยา สระไอ้นี่มันอะไรมันไม่หันอากาศ มันอากาศไหนอะไรไม่ได้คิดแล้ว วัดศรีรัตนธรรมารามปุ๊บเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยเลี้ยวขวาเข้ามาเลย ก็ถึงที่หมาย เพราะเหตุใดเพราะว่ามีความชำนาญ นี่บางอย่างถ้าอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลง มันก็ต้องทำไม่เหมือนเดิมถ้าทำเหมือนเดิมมันก็ไม่เปลี่ยนแปลง แต่บางอย่างถ้าอยากให้เปลี่ยนแปลงมันต้องทำเหมือนเดิมทำไม่เหมือนเดิมมันไม่เปลี่ยนแปลงเอ๊ะพูดอย่างนี้มันชวนงง ยกตัวอย่างเช่นว่า ถ้าเราจะ ยื่นของให้คน นี่เราเราเรายื่นขวดอย่างนี้ ยื่นให้เขา เรายื่นอย่างนี้ เขาก็รับตรงที่ที่มันว่างแต่ถ้าเราอยากให้เขาจับตรงนี้เราก็จับตรงนี้เขาก็ต้องมาจับตรงที่มันว่างอันนี้คือถ้าอยากให้มันเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยน ถ้าเราเหมือนเดิมเขาก็จับเหมือนเดิมยื่นยังไงก็จับเหมือนเดิม จะบอกยังไงมันมีที่ให้เขาจับแค่นั้นเขาก็ทำอย่างนั้นแต่ถ้าเราเปลี่ยน บางทีเราไม่ต้องพูดเขาเปลี่ยนเลย ไม่ต้องพูดยากมีสมณเณรตอนฤดูร้อน ตอนสวดมนต์เณรเขาจะไม่ชอบสวดมนต์เขาชอบสวดมนต์เล่นเล่มสีชมพูบทนะโมเมบทอะไรเงี้ยเขาจะชอบพอหลังทำวัดเสร็จนะพอบอกเปลี่ยนไปเล่มสีชมพูเนี่ยเขาจะเฮ้ยแบบมีอาการแบบ ทำเป็นอยากสวดทำเป็นแบบดีใจเราก็ว่าเอ๊ะมันเสียสมาธิไม่ไม่น่าจะมีเสียงอย่างนี้ขึ้นมาแต่แทนที่อาตมาจะบอกเราสังเกตหนึ่งวันก็เป็นสองวันก็เป็น ถ้าเราพูดมันก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นจุดดำเกิดขึ้นมาให้เด็กได้ แล้วต้องอาศัยเวลาในการอธิบาย อาตมาก็เปลี่ยนเลย เพราะว่า เรารู้อยู่แล้วว่าเขารู้แล้วว่าอยู่หน้าไหน เราไม่ต้องบอกว่าเปิดหน้านี้ ไอ้ระหว่างที่เปิดหน้านี้เขากำลังจะเอ๊ะมีเสียงเฮ่มีเสียงอะไรขึ้นมาเนี่ย เราไม่ให้มันเกิดเราก็ สวดนะโมตัสสะ เขาก็รู้แล้วมันเปิดหน้าไหน เขาก็เปลี่ยนเลย เขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันต่างกันอย่างไร แล้วอาตมาก็ถามว่ารู้ไหมว่าทำไมวันนี้พาทำอย่างนี้ เขาก็ไม่รู้ ก็เลยอีกวันหนึ่งพาพาทำอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็ให้เขาสังเกต แล้วก็เลยบอกว่าจริงๆเนี่ย เป็นเพราะว่าเวลาจะพาสวดเล่มนี้เราจะทำท่า ออกอาการดีใจเกินเหตุ ซึ่งไม่สำรวม ก็เลยทำอย่างนี้ พอเขาเข้าใจต่อไป มันก็ ก็ไม่มีปัญหานี้ ก็เป็นการ สอน อันนี้คือเราเปลี่ยนแปลง ถ้าอยากให้คนอื่นเปลี่ยนเราเปลี่ยน ถ้าอยากให้เราเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยน เช่นว่าเรา ขี้เกียจสบาย คนขี้เกียจไม่ต้องทำอะไรนอน มันเป็นเหมือนเพื่อนที่ดี แต่มันร่วมแต่สุขทุกข์ไม่สนใจ นะ หมายความว่ายังไง เวลามันสบายเราสบาย เออดีขี้เกียจนี่มันดีจริงๆ แต่เวลาเราลำบากมันไม่มาลำบากด้วย มันไม่มาช่วยเรา แต่ความเพียรความพยายามมันมาช่วยเรา ความเสียสละความอดทน มันมันกลับมาช่วยเรา ไอ้นี่คือเราเปลี่ยนแปลงแล้วมันเปลี่ยนแปลง ทีนี้สิ่งที่เราทำเหมือนเดิมแต่มันเปลี่ยนแปลง เช่นว่าเราจะฟันต้นไม้เนี่ย เราไปเปลี่ยนตรงนี้ทีเยาะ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 มันไม่ขาดมันสับลงไปที่เดิม บริกรรมในนึกลงไปที่เดิม คำบริกรรมก็คำเดิมไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ คำเดิมคำเดิมพูดอันเดิมทุกวันนึกอันเดิมทุกวัน มันเกิดการสะสม เรากินข้าว เอ้ย เบื่อจังเลยกินที่ปากวันนี้จะเอาสายเข้าจมูกหน่อย ต่อสายลงคอหน่อย อย่างเงี้ย เอาเข้าทั้งเส้นเลือดบ้าง มันไม่ใช่ เราทำที่เดิมมันเกิดการเจริญเติบโต เกิดการพัฒนา เพราะฉะนั้นวันนี้ ก็ ปฏิสันถารให้กำลังใจญาติโยมว่า แม่บางทีปฏิบัติมาหลายปีเหมือนไม่เห็นผล มันเห็น หลวงพ่อท่านก็ยืนยัน ท่านก็คงไม่ ตัวเรา ยังไม่ ไม่ ไม่ตัวดอก บ่ตัวดอก ท่านก็ไม่ตัวเรา ก็ให้มีความหนักแน่น ให้มีความมั่นคง ให้มีความแข็งแกร่ง ให้มีความซาบซึ้งอยู่ตลอด อย่าได้ไปท้อแท้ อย่าได้ไป โอ้ย เรามันบุญวาสนาน้อย เกิดมาเป็นคน อาการครบ สามสิบสอง นี่วาสนาเยอะแล้ว นะ ในการประพฤติปฏิบัติธรรม เราก็อดเราก็ทน เราลำบากในการประพฤติปฏิบัติก็ยังดีกว่าลำบากในการหาครูบาอาจารย์ แม้กระทั่งว่า อย่างน้อยที่สุด เราก็ยังเกิดทันในยุคที่มีคำสอนมีตัวอย่าง เรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจให้เราทำตาม ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายนี่ไม่ประมาทไม่ท้อแท้ใจในการประพฤติปฏิบัติธรรมขอให้ทุกท่านทั้งหลายนี่มีความสุขความเจริญในการละบาปบำเพ็ญกุศลชำระจิตใจของตนให้เขาสะอาดยิ่งขึ้นไปขอความสุขความสวัสดีจงมาเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ
สา